สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาเจอกับครูอ้วนในวิชาสังคมศึกษากันนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในหัวข้อเรื่อง การปกป้องคุ้มครอง สิทธิเด็กในสังคมไทยกันนะคะนักเรียน การปกป้องคุ้มครองสิทธิเด็กเนี่ยหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ที่ทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครองสิทธิเด็ก มีหลายหน่วยงานเลยนะคะนักเรียน เช่น กระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงยุติธรรม กระทรวงสาธารณสุข องค์การยูนิเซฟ มูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็ก องค์กรช่วยเหลือเด็ก มูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทยนะคะนักเรียน โดยมีมาตรการเนี่ยหลายประการที่ออกมาเพื่อปกป้องคุ้มครองสิทธิเด็กในสังคมไทย ก็ตัวอย่างเช่น 1. ออกกฎหมายหรือบทบัญญัติเพื่อคุ้มครองสิทธิเด็ก 2. สร้างความรู้ความเข้าใจกับประชาชนในชุมชน เกี่ยวกับการละเมิดสิทธิเด็ก ในลักษณะของการจัดฝึกอบรม จัดเวทีประชาคม เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับการละเมิดและการป้องกันสิทธิเด็ก 3. ส่งเสริมหน่วยงานของรัฐบาล ซึ่งทำหน้าที่คุ้มครองสิทธิเด็กที่มีอยู่แล้วในชุมชน ตำบล หรือหมู่บ้าน ให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น หรือรวมทั้งให้ประชาชนเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในการดำเนินงานเกี่ยวกับการละเมิด และการป้องกันสิทธิเด็ก 4. สร้างความเข้มแข็งให้กับสถาบันครอบครัว เพื่อสร้างความอบอุ่นและสัมพันธภาพอันดีระหว่างสมาชิกในครอบครัว 5. สร้างอาสาสมัครท้องถิ่น เพื่อรณรงค์ให้มีการปรับเปลี่ยนทัศนคติและค่านิยมที่เสี่ยงต่อการละเมิดสิทธิเด็ก 6. สร้างเครือข่ายในลักษณะเพื่อนช่วยเพื่อนในโรงเรียน ท้องถิ่นที่มีเด็กกลุ่มเสี่ยงต่อการละเมิดสิทธิเด็ก 7. รณรงค์เพื่อต่อต้านการละเมิดสิทธิเด็ก โดยใช้สื่อมวลชนในท้องถิ่น และประชาสัมพันธ์เพื่อให้สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิเด็กผ่านสื่อต่างๆ 8. ดำเนินมาตรการทางสังคมเพื่อส่งเสริมศีลธรรม คุณธรรม และจริยธรรม โดยให้ทุกสถาบันในสังคมเข้ามามีบทบาท เช่น สถาบันศาสนา สถาบันการศึกษา และสถาบันครอบครัว 9. ส่งเสริมให้ครอบครัวและชุมชนมีความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักในเรื่องสิทธิเด็ก อย่างไรก็ตาม เพื่อให้การปกป้องคุ้มครองตนเอง หรือผู้อื่นจากการละเมิดสิทธิเด็ก ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี พ่อแม่หรือผู้ปกครองและบุคคลอื่นๆ ในสังคมต้องเข้ามาช่วยปกป้องคุ้มครองเด็กด้วยเช่นกันนะคะ แบบทดสอบหลังเรียนนะคะนักเรียน เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมๆกันไปเลยนะคะ แล้วก็ถ่ายส่งมา
ในไลน์กลุ่ม
ในไลน์กลุ่มนะคะนักเรียน วันนี้มีแค่2ข้อเองนะคะ มาดูข้อ1กันนะคะนักเรียน การกระทำใดเป็นการ
ท
ทารุณ
นะครับ
กรรมเด็ก
หนึ่ง
ดูโจทย์ดีๆนะคะนักเรียน 1. การกระทำใดเป็นการทารุณกรรมเด็ก ดูคำตอบนะคะนักเรียนมี 1. ถูกทุบตีเพราะทำงานช้า 2. ถูกตำหนิเรื่องมาโรงเรียนสาย 3. ถูกตักเตือนเพราะเล่นเสียงดัง 4. ถูกบังคับให้ทำกันบ้าน
ข้ออะไรคะ
เดี๋ยวนักเรียนลงมา ทำพร้อมกันเลยนะคะ
คิดว่าข้อไหนคะ
คิดว่าข้อไหนคะนักเรียน
ดูเฉลย
เลือกข้อที่ถูกที่สุดเลยนะคะนักเรียน เดี๋ยวมาดูเฉลยกัน
ข้อหนึ่ง
นักเรียนทำถูกไหมคะ ลองดูเฉลยเลย ข้อ1นะคะนักเรียน เพราะการทุบตีเนี่ยเป็นการทำลายร่างกายเด็ก และอาจทำให้เด็กเนี่ยเสียชีวิตได้เลยนะคะนักเรียน นักเรียนลองดูซิว่าตอบถูกไหม เดี๋ยวเรามาดูข้อ2กันเลยนะคะนักเรียน นักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไร เมื่อมีคนแปลกหน้าเข้ามาทักทาย 1. พูดคุยด้วยอย่างสนุกสนาน 2. ไม่คุยด้วยแล้วรีบเดินหนีไป 3. ให้พาไปซื้อขนม 4. ให้พาไปส่งบ้าน นักเรียนคิดว่าข้อไหนถูกที่สุดคะ เดี๋ยวเราลองมาดูเฉลยกันเลย ข้อเฉลยก็คือข้อ2นะคะนักเรียน ไหนลองดูซินักเรียนตอบถูกไหม เพราะอะไรลองเรามาดูซิว่าข้อ2เพราะอาจถูกคนแปลกหน้าเนี่ยล่อลวงไปในทางที่ไม่ดีนะคะนักเรียน นักเรียนคะอย่าลืมถ่ายส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มนะคะครูอ้วนจะเปิดดูอยู่นะคะ
วันนี้บ๊ายบายค่ะ
วันนี้มีแค่การบ้านแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าใหม่ค่ะ บ๊ายบาย